เฮ้ย คุณเซ เอาแล้ว คนคนนี้เขาพูดอยู่ว่าเขาอยากเดทกับโอเลี้ยง ต่อไปแปดนะแปดนะ เฮ้ย คุณเซไม่เอาดิวะ โอ้โห เราไม่ได้ของ มิวถามสั้นๆเลย มิวถามคุณเซสั้นๆเลย รับไหมคะ รับซะด้วย อ่า โอเค โอเลี้ยงสามนาทีใช่ไหมคะ มา สวัสดีค่ะ พร้อมไหมคะ ที่จะจีบโอเลี้ยง
ครับผม
คือตอนนี้ตื่นเต้นเหมือนกันไม่เคยโลเสียง
มิวต้องเริ่มก่อนนะผมไม่รู้ว่าจะโลอะไรนะ
อ๋อโอเค
ผมไม่รู้นะ
โอเค โอเค แต่มิวก็น่าจะไหลไปเรื่อยๆนะ คุณเซ เพราะฉะนั้นเราต้องไหลตามๆกันนะสวัสดีฮะพี่เซ
สวัสดีครับน้องโอเลี้ยง
Happy Valentine Day นะฮะ
Happy Valentine เหมือนกันครับ
วันนี้พี่เซไม่ออกไปไหนหรอฮะ
ไม่ออกครับอยากจะมาอยู่กับโอเลี้ยงครับ
โอ้ยน่าสงสารจังเลยนะฮะเนี่ย ไม่มีคนอื่นให้ออกไปหาเลยเหรอฮะ
<coughs> อ่าฮะไม่ไม่ไม่มีครับ อ่ะไม่มีครับ
เอาได้เลยฮะ เดี๋ยวโอเลี้ยงจะอยู่ด้วยเอง แล้วพี่เซจะออกไปเลยไหมฮะ
หืมออกไปเลยหืมอ๋อ
<coughs>
จะจะไล่ให้ผมออกไปตอนนี้เหรอครับ
ไม่ได้ไล่ฮะคิดไปเองป่ะฮะ
เดี๋ยวโทรสั่งมาก็ได้
อ๋อ จริงด้วย
ประหยัดงบอย่างรุนแรง
โอ้เข้าใจนะ เดี๋ยวนี้พี่เซต้องไปเปย์สาวเยอะนะฮะ โอเลี้ยงก็เข้าใจได้ไม่เป็นไร
ตายแล้วโอเลี้ยงรู้ได้ไงอ่ะพี่ว่าพี่อุตส่าห์เก็บเรื่องนี้ไว้เงียบแล้วนะ
เอา โอ้ย สมัยนี้แมวที่ไหนก็เปิด iPad เป็นทั้งนั้นเลยฮะโอ้ย ชื่อเซเลสนี่เต็มเลย สาวสาววีเดี๋ยวนี้เพียบ
แมวที่ไหนกันนะ
หมดเวลาแล้วครับ
อืม
เป็นไงบ้าง
ทำไมไม่รู้สึกเหมือนเป็นการเดทกับโอเลี้ยงเลยนะครับรู้สึกหลังๆเหมือนโดนเผามากกว่ายังไงนะ
จริงๆก็อยากจะให้ลูบหัวแหละ แต่พอดีมันไปเวนั้นแล้วเอาซะหน่อย
ผมเป็นตัวเปิดให้คนอื่นไงคนอื่นที่ได้อะไรอาจจะได้รู้ก่อนอืม
จริงๆจะเก็บไว้ได้ทีหลังก็ได้แต่คุณดันได้ secret ก่อนนะแต่ไม่เป็นไรทุกคนจะได้รู้เนาะว่าอะไรอะคืออะไรใช่ไหมคะปะอะไรอะคืออันนี้ค่ะทุกคนหวังว่าจะชอบนะนั่นไงมันเริ่มจะมันเริ่มจะมีมันเริ่มจะมีเวรมีกรรมแล้วไงมันเริ่มจะ
ได้กับมิวก้าเหรอ
มันเริ่มจะเป็นเวรเป็นกรรมแล้ว
เฮ้ยตายแล้วอย่าบอกนะว่าเราจะมาขายกันกลางสี่แยกล่ะเราจะไม่ได้มาเดทแบบคู่รักเราจะมาแบบว่าขายของกลางสี่แยกกันน่ะ
อืม สามนาทีสำหรับอะไรอะนายพร้อมหรือยังเซเลส
มาเลยฉันพร้อมแล้ว
เอาไอ้หนูพร้อมที่จะไปขายดอกไม้กันหรือยังอย่ามัวชักช้าอยู่สิเอาไปสิบดอกเนี่ย
มาเลยพร้อมแล้วไปเลยคลิปต่อกันเหรอ
สิบดอก
เท่านี้จะพอหรือเปล่า
โอ้ยขายไม่หมดไม่ต้องกลับบ้านนะวันเนี้ยเห็นไอ้คู่มอไซค์นั่นไหม
วันนี้ เฮ้ยไอ้คู่นั้นเนี่ยผมเราต้องไปจัดให้ได้ก่อนนะ
ไหนโชว์ฝีมือหน่อย
คู่นั้นใช่ไหมสองคน
เออ
คุณผู้ชายคุณผู้หญิงวันนี้เราจะไปจะไปเดทกันใช่ไหมครับมีดอกไม้ให้กันหรือยังดอกไม้ร้านเรา
เอายังเลยค่ะ
อุ๊ย
ยังเลยแค่
เอ่อ สนใจดอกไม้สักดอกไหมครับอันนี้โปรโมชั่นซื้อสองแถมศูนย์นะครับซื้อตอนนี้ให้แฟนได้เลยทันทีนะ
โอ้ เอา โปรอะไรคะเนี่ยดูขี้โกงแปลกๆนะคะเนี่ย
เอ้ยแต่โปรนี้หาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับน้องๆให้เฉพาะพวกคุณสองคนเลยนะเอ่อดอกละห้าสิบครับแต่สองดอกสองร้อย
อ๋อ พี่ตกเลขปะคะเนี่ย
อันนี้เหมาะกับน้องๆทั้งสองคนมากนะครับ
เร็วๆสิคะพี่ไฟมันจะไฟมันจะเขียวอยู่แล้วค่ะพี่พี่ทอนตังค์เร็วๆสิคะ
โอ๊ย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 แป๊บแป๊บแป๊บเอ้าแต่แต่น้อง
แบงค์ห้าร้อยครับแบงค์ห้าร้อยทอนมาพันหนึ่งเลยนะคะเร็วๆค่ะ
ฮะเดี๋ยวเนี่ยรถมันจะไปแล้วน้องไม่มีเหรอ
ไอ้ตรงนั้นนะเมื่อไหร่จะขายเสร็จไอ้ตรงนั้นนะเร็วๆ
เออถ้างั้นเดี๋ยวห้าร้อยนี้พี่เอาเลยนะอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมไปขายตรงนั้นต่อครับโอเคครับขอบคุณนะครับสำหรับห้าร้อยเนี่ย
เอออ่ะค่ะค่ะพี่อ่ะฮะอันเงินทอนละแค่
ขอบคุณนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับเอาไม่ เออเออเออพี่คนต่อไปสนใจดอกไม้ไหมครับสองดอกสอง
What the ตำรวจโดนโกงตำรวจ
เออไม่เกี่ยวอะไรครับเมื่อกี้ซื้อขายเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยไอ้หนู ไอ้หนูเก่งมากไอ้หนูขายยังไงให้มันโกงได้ขนาดนี้วะเนี่ยโหโคตรเก่งเลยป้าภูมิใจในตัวหนูมาก
อือหือ ก็ป้าสอนมาดีไงผมเนี่ยได้รับพลังมาจากป้าอย่างรุนแรง
โอ้ โอ้ยแน่นอนอืม
เห็นไหม สองดอกนี่
การค้าขายมันต้องอย่างนี้แหละถูกต้อง
แทนที่เราจะได้แค่หนึ่งร้อยเราได้มาถึงห้าร้อยเลยนะ
เออมันต้องอย่างนี้สิวะ
เป็นไง
หมดเวลา <laughs> ขอบคุณค่ะโอ้ยสนุกมาก
ขอบคุณครับ ด้นสดไม่รู้จะด้นยังไงแล้วตอนนี้
โอ้ เอ้ยคุณเก่งมากคุณเก่งมากจริงดูแชทดูแชทชอบใจกันใหญ่
ขอบคุณที่ชอบกันนะครับขอบคุณนะครับ
อืม <laughs> ขอบคุณครับคุณเซที่มาเล่นด้วยกันขอบคุณครับสนุกมากครับ
นะครับขอบคุณครับสนุกครับ
ได้ครับเจอกันในไลฟ์ต่อ
ขอบคุณครับ
เป็นการขายดอกไม้ที่ดูเดือดมาก <laughs> ไม่เห็นจะได้สักอย่าง <laughs> ก็บอกแล้วว่ามันจะมีอะไรแปลกๆนะคะวันนี้ถึงเราจะเตรียมตัวมาดีก็เหอะอ่า onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอ๊ะเฮ